สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การอบชีวิตบ้านๆนะคะโน่นค่ะคุณพ่อนะคะ วุ่นวุ่นวายอยู่กับบ้านอยู่กับ บ่อปลาเขาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะทำสะพานใหม่นะคะเราไปดูสะพานใหม่เขาหน่อยทำทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ นอนนะคะนอนนอนนอนดูค่ะ ขยันแท้ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ดีครับ
ขยันแท้เนาะ
โอ้ ย
รักลูกนะคะรักปลามากกว่าเมียแล้ว
ครับเราทำอะไรเราก็ต้องดูแลเขาเนาะ
เนี่ย
ต้อง
สะพานไม้นะคะ เนี่ยเมื่อวานในรื้อสะพาน
เป็นไงครับ เอาไว้นั่งดูปลาเนาะเก้าอี้มานั่งด้วยนะครับมาชมปลาของเรานะครับผม
นั่นนะคะเนี่ยความสุขของคุณพ่อนะคะ
ความสุขของคนมีอายุคน วัยเกษียณก็แบบนี้แหละครับ <laughs> เอาอะไรมากมายกับชีวิตนะครับนะ
<laughs>
อะไรที่เป็นความสุขของเราก็ทำไปนะครับ
นั่งดูปลาธรรมชาติเนาะ เป็นไงเมื่อวานทำสะพานเหนื่อยไหม
ก็ เล็กก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรา คือไม้ไผ่เนี่ยเราหายากเนาะเวลาจะให้เขาไปซื้อก็แพงนะครับผมก็เลยไปซื้อไม้ยูคามาดีกว่าเนาะง่ายๆครับ เอามาเรียงกันให้มันถี่ๆนะติดกันก็ตอกตะปูแค่นั้นก็อยู่แล้วนะครับ
ทำสะพาน
อันนี้ก็เหลือจากที่เราซื้อกระเบื้องมาเนาะเขาก็ใส่เลสมาเนี่ยเป็นเลสนะครับผมแล้วก็เอามา วางแล้วตีไม้ใส่ให้เป็นที่นั่งเล่นเราเนาะ มาชมปลามาดูแลปลาของเรานี่เลยนะครับ จะอะไรจะมีความสุขขนาดนี้ละ
<laughs> ความสุขของคุณปู่นะคะเหนื่อยแล้วแต่ก็คุ้มใช่ไหม
เราอยู่แบบพอเพียงนะเราอยู่แบบพอเพียงเราไม่ต้องแบบไป อะไรนะ ไม่อยากร่ำอยากรวยอะไรกับเขาหรอกนะครับแค่อยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะ ได้อยู่กับคนที่เรารักก็พอแล้วนะครับอยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับผมใช่ใช่
ในสิ่งที่เรารักด้วย
อยากกินปลาก็เลี้ยงปลาอยากกินผักก็ปลูกผักแค่นั้นเองครับง่ายๆนะไม่ต้องเรื่องเยอะนะครับผม ผลไม้รากไม้ก็เหมือนกันนะครับผม อะไรที่เราชอบแล้วก็ปลูกนะครับสำหรับผลไม้นะ มะพร้าวอย่างนี้เราชอบกินแล้วก็ปลูกนะครับผมมะม่วง น้ำดอกไม้ที่เราชอบกินแล้วก็ปลูกไอ้ มะม่วงมันเขียวสวงเสวยอะไรแล้วก็ปลูกอะไรที่เราชอบเราปลูกแต่อย่าปลูกไอ้ที่เรากินไม่ได้นะเอาที่เราชอบก็เหลือแต่ละมุดนะแม่ ก็ไปดูไว้แล้วนะครับผมต้นใหญ่นะปลูกก็ปีนึงก็ได้กินแน่ๆครับผมแต่ก็ราคาก็แพงนิดนึงเนาะแต่มันก็คุ้มแหละ ดีกว่าต้นเล็กๆมาปลูกกว่าจะได้กินเนาะหลายปีอันนี้ซื้อมาก็ปีเดียวก็ได้กินแน่ๆใช่ใช่
ใช่เราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็อยากได้กินเร็ว
อะไรที่เราชอบกินเราก็ปลูกนะครับ ไม่น้อยหนาอย่างเงี้ยเนาะขนุนอย่างงี้นะ
ๆ
เราก็ปลูกไอ้ที่เราชอบกินนั่นแหละไอ้ที่เรากินไม่ได้ไม่รู้จะปลูกไปทำอะไร มะพร้าวก็ยังอยากได้อีกอยู่นะครับอยากได้หลายวันนั้นสักมาสัก ถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณสัก 4-5 ต้นเนาะ คือปลูกแทนต้นเก่าที่พ่อปลูกไว้เนาะพอมันสูงแล้วมันกินยากลำบากแล้วนะครับ
มันสูงมันกินยากกินลำบากนะคะหน่อยนะคะ
แล้วมันไม่สมบูรณ์ด้วยเนาะ
ไม่สมบูรณ์นะคะมันไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็สูงเกินไปนะต้นนู้นก็สูงเกินไป
รู้อ่ะ ใช่ใช่ มะม่วงก็ปลูกแทนที่พ่อปลูกไว้นั่นแหละคุณพ่อ
มีเยอะ
พ่อตาแกปลูกไว้เนาะทีนี้มันก็หมดอายุเนาะ
ใช่
แก่แล้วก็มันก็มี แห้งหมดแล้วนะครับก็เราต้องปลูกทดแทนใหม่นะเพราะว่าให้มันเขียวชอุ่มนะพื้นที่น่ะต้นไม้เยอะๆนะดีนะมันเย็นนะบรรยากาศก็เย็นร่มเย็น
ใช่ แต่ต้นนี้เป็นวิวอย่างสวยเลยต้นนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะนี่วิวธรรมชาติ
ใช่ใช่
ต้นนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ ต้นโน้นก็ดูก่อนนะต้นโน้นนะอาจจะเอาลงก็ได้นะเพราะมันจะหักอยู่แล้วนะรอยอะไรกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะมันสูงเฉยๆนะโน่นต้นโน้นนะคะ
แม่
หลายต้นนะที่มันไม่มีลูกนะพ่อเนาะ มันแห้งไม่มีคนดูแล
ใช่ใช่ใช่ ดูยังมีส่วนร่วมลูกสาวก็มานะครับผมทำอะไรก็ช่วยนะครับลูกสาว
ลูกสาวก็มานะคะอยากมีส่วนร่วมทุกอย่างนะคะ อุ่นเรือนเป็นอะไรน้องที่โชคดีมากๆเลย นะคิดถึงอุ้มบุญเนาะ
ใช่
เราดูแลช้าเกินไปอุ้มบุญเพราะเราไม่มีเวลาดูแลเขา
ใช่ใช่มัวแต่ทำงานไม่เวลาไปซื้อยามารักษาเขาเนาะ เขาเวรกลางวันมันก็ไม่มีเวลา ตื่นเช้าก็ตั้งแต่7 โมงก็เข้างานแล้วเนาะเลิกงานก็ทุ่มหนึ่งร้านเขาก็ปิดหมดแล้วก็เลย ก็เหลือรอดมาตัวเดียวนี่แหละนะก็รักเขาเนาะ เรารู้ทำไง เราอยู่กัน3 คนนี่แหละนะครับผมเราครอบครัวเล็กๆนะ
แล้วก็เหมือนนกกระจาบเนี่ยทำรังแต่พอตัวเนี่ยนกกระจาบเนี่ยนะคะเนี่ยนะ
ทำรังแต่พอตัว
รังนกกระจาบก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ใช่ใช่มีอะไรก็กินไปนะครับผม ขอให้แบบคนในครอบครัวนะเข้าใจกันรักกันก็พอแล้วนะครับไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้เลยชีวิตอ่ะ ความสุขของคน วัยสวแบบเราก็มีประมาณนี้แหละนะครับ
อืม อ่าฮะ
แต่เพราะว่าสมัยหนุ่มก็ใช้ชีวิตเนาะ
อ่า
แสงสีสลาผมสุรานารีภาชีอะไรพวกนี้นะมาครบหมดแล้วนะครับผมพอเรามาถึงอายุขนาดนี้เราก็โอเคนะผ่านมาหมดแล้วชีวิต ก็โอเคถ้าใช้ชีวิตให้มันสบายให้มันดีนะ
พอดูนะนกกระจาบก็ทำรังอยู่แล้วนะ
แค่นี้ ใช่ใช่
มันก็เริ่มลงอีกแล้วนะนกกระจาบ
มันก็เหมือนเรานี่แหละสร้างบ้านทุกคน
สร้างบ้านแต่สร้างมันจะหาต้นไม้ที่มันดีๆหน่อยก็ไม่สร้างเนาะนกกระจาบเอ้ย
ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคน
มันหล่นลงมาก็สงสารเขานะ
ธรรมชาติของเขาก็ประมาณนี้แหละเขาก็คือปลอดภัยได้อยู่ริมน้ำน่ะ
อืม
เขาก็คิดว่าอยู่ริมน้ำปลอดภัยเลย อาหารก็อุดมสมบูรณ์เลยดิ
น่ะเขาบินมาเขารู้ว่าเราไม่ทำร้ายเขานะคะ แล้วก็ดูแลเขานะนกเราก็รักเห็นเราก็ดูทุกวี่ทุกวันนะ เราก็จับ นี่นะคะนี่ก็ปล่อยน้ำพุให้ปลานะก็ฝีมือคุณพ่อเองนะคะ
เพิ่มออกซิเจนให้เขาเนาะ
เติมออกซิเจนให้ปลานะคะนี่
เพราะว่าเราสังเกตดูเวลาปลาขึ้นลอยผิวบนผิวน้ำมาปากเยอะๆเราต้อง ต่อน้ำพุให้เขาเลยนะครับเพิ่มออกซิเจนเนาะ
อืม
เพราะว่าน้ำมันไม่ใช่น้ำแบบบ่อปิดน้ำเป็นบ่อมันเปิดเนาะมันบ่อไปถึงทุ่งนาเขานู่นน่ะ
อืม
น้ำที่ไหลมาจากที่อื่นนะไม่รู้เขาฉีดยาอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
น้ำมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะถ้าเป็นบ่อปิดนะเรารู้ว่า นั่นเราก็คุมได้ใช่ไหมนี่เราคุมไม่ได้ไงเราก็พยายามจะเปิดออกซิเจนให้เยอะที่สุดนะครับ แต่วันนี้ก็ เมื่อคืนฝนตกนะครับแต่ไม่ตุยสักตัวนะถือว่า
สุดยอดเริ่มชินละเริ่มปรับตัวได้แล้วใช่ไหม
เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับใหม่ๆก็มีมั่งตุยวันละตัวสองตัวมั่งนะครับผม ทีนี้วันนี้รู้สึกว่าไม่ตุยเลยนะครับผม
ปลานิลเลิกหนักใจแล้วหนักใจปลาดุก
นะปลาดุกนะครับผมปลาดุกนั้นเป็นอะไรที่มันโอ้โหเนาะมันดุเนาะ ตัวที่มันตุยนะมันจะเป็นแผลมันกัดกันอ่ะ เราก็ไม่เข้าใจนะ
มันโหดมากนะ
ก็คิดว่า500เนี่ยเลยทั้ง400ก็ดีมากแล้วนะครับ <laughs> เลี้ยงอะไรนะมันยากนะครับไม่ใช่ว่าซื้อมา500จะรอดทั้ง 500เป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่ มันไม่รอดหรอกเนาะเราก็โอ้เสียใจอยู่ที่เขาเอาเขามาอยู่เนาะ แต่ทำไงได้เนาะมันเป็นแผลมา
ใช่ใช่ก็อยากให้รอดทุกตัวแหละมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็เป็นไม่ได้รอด
อืม
บางทีรอดสักครึ่งหนึ่งก็ถือว่ายังประสบความสำเร็จนะยังรอดนะครับผมคือ
อืม
ทุกอย่างเนาะเราต้องไปศึกษาผู้รู้เขาด้วยเนาะ เรามันมือใหม่ครับผมคิดว่าเอาปลามาเลี้ยงก็ให้หัวอาหารก็คิดว่ามันจะง่ายนะมันไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะครับ <laughs> พอมาทำลงมือทำแล้วมันทุกอย่างนะมันต้องมีขั้นตอนแล้วก็มีผู้รู้คอยบอกเรานะครับถ้าเราทำแบบที่เราคิดเองเออเองนะไม่ได้ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน
เออ อ่า ต้องมีคนแนะนำแล้วก็เอา
ใช่ใช่ใช่
เข้าแนะนำมาคิดแล้วมาทำตามเนาะ เช่นสะพานอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราทำเอง
รอบแรกเราก็จ้างเขาเด้
ใช่
ต้องเสียเงินจ้างซื้อวิชาจากเขาเนาะพอเราเห็นเขาทำแล้วโอ้อย่างนี้เราก็ทำได้เราก็เลยทำทุกอย่างเนี่ยจ้างแต่ครั้งแรกครั้งต่อไปเรารู้แล้วว่าทำแบบนี้เราก็ทำเองนะครับ
ใช่ใช่ เรารู้วิธีแล้วก็ทำเองนะคะ
เราซื้อความรู้นะซื้อความรู้เขา
อืม อืม
ทีนี้เราพอเราอะไรทำได้เราก็ทำไม่ต้องไปจ้างเขานะครับ
อ่ะขอจบคลิปนะพอนะ
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะคุณพ่อ
บ ขอกำลังใจด้วยนะคร
ขอจบ คั่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อบ๊ายบายค่ะ
บ บ๊ายบาย love love